บ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทครับ
อันนี้จะเป็น signature ที่ขายดีที่สุดแล้วค่ะตัวนี้ Red Velvet นะคะ จะมีหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ทานหวานมากอะค่ะ
คือบรรยากาศตรงนี้นั่งฟังดนตรีกลางแจ้ง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดฟ้าฝนตก
ก็
ก็เข้า
มีร่มด้วย
มีหลังคา
ใช่
ทรัพย์เภสัชนี่คือห้องประชุมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสัมมนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ร้านสวนอาหารบ้านโฮมนะคะ ก็จะให้บริการอาหารนะคะอ่าตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ออเดอร์สุดท้ายของเราจะรับที่ สามทุ่มครึ่งนะคะ มาพักก็มีจักรยานให้เช่านะคะ ปั่นออกกำลังกาย ปั่นอ่าเที่ยวในบริมีรถไฟฟ้าเนาะก็จอดชาร์จไฟฟ้าได้ที่อ่าตู้ อี วี ของเรานะคะที่
จุดชมปลาให้อาหารปลา ลงแพตกปลา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเหรอครับ ลงแพ
ใช่
บรรยากาศที่แพ โอ้ ดูดู
ของเราก็มีปลาหลายชนิดนะคะ
คนยกยอครับ ยอใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฝีมือดูในปลาวะเนี่ยได้ปลาไหม
ดูฝีมือ เราจะได้ไหมครับ
โซน
โรงแรมบ้านโฮมครับ ราคาห้องสะอาดมากครับ สวยงามครับ บรรยากาศภายในห้องพักครับ
ห้องนี้อยู่ราคาเท่าไหร่
บ้านโฮมพูลวิลล่าเรียบร้อยแล้ว
พูลวิลล่าแล้วค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะพาไปดูนะคะว่ามีห้องแบบไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนา
นอกจากบรรยากาศพูลวิลล่าจะสวยงามแล้ว ตอนนี้บรรยากาศที่ริมสระก็สวยงามมากนะครับ
โอ้ สวยงามมาก ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต
<laughs>
เอาแนะนำไปก่อนเนาะ
อ่ะครับ
โอเคค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเรียกว่าเฮือนกลางนาค่ะสองหลังติดกัน
เนี่ย โอ้งานกลางนา
ด้านบนจะเป็น ห้องน้ำแยกนะคะ แต่ส่วนด้านล่างจะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ดูบรรยากาศด้านในนะคะ
บ้านโฮมพูลวิลล่าครับ อยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านผู้ชม ห้องใหม่เลยนะครับ วันนี้เปิดซิงห้องพักใหม่ดู สะอาดมากท่านผู้ชมสวยมากครับ อันนี้คือโคมไฟไม้ไผ่นะครับ ที่มีชื่อเสียงของบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ประดับอยู่ที่ห้องด้วยท่านผู้ชมนี่ครับ ห้องพักใหม่เลยนะครับ ยังไม่มีใครนอนนะครับนี่วันนี้ผมก็จะได้มานอนเป็นคนแรกครับ เบอร์โทรติดต่อติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ บ้านโฮม
ได้ทุกสถานที่
ทั้งสวนอาหารและก็ที่พักครับ แล้วก็สวัสดีครับ
คาเฟ่
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโฮมพูลวิลล่านะครับ เรามาที่นี่มีครบจบที่เดียวนะครับท่านผู้ชม บ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทครับนี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากๆครับ อยู่ติดถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ทางนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ จากจังหวัดขอนแก่นมาถึงที่นี่ก็ประมาณห้าสิบกิโลนะครับแล้วทางนี้ก็จะไป อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจากนี่ไปที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สองกิโลเมตรครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศนะครับที่บ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะส้มโอนะคะก็อยู่ที่บ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่ที่ตำบลคลองขามนะคะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งบ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทนะคะ ก็มีทั้งโฮมสุขคาเฟ่ มีสวนอาหารนะคะ อ่าแล้วก็มีพูลวิลล่าที่เรากำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวส้มโอจะพาเข้าไปดูที่โฮมสุขคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟที่ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีอาหารฟิวชั่น มีน้ำหวานเย็นๆ แล้วก็มีเค้กโฮมเมดด้วย เดี๋ยวเราไปโฮมสุขคาเฟ่กันค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในโฮมสุขคาเฟ่กันนะครับ ดึง นะครับบรรยากาศด้านใน โฮมสุขคาเฟ่ครับ
สวัสดีค่ะโฮมสุขคาเฟ่นะคะ เมนูแนะนำขายดีของทางร้านจะเป็นตัวชาเขียวนมสดเย็นนะคะ จะมีรสชาติแบบกลมกล่อมหวานพอดีพอดีนะคะ อันนี้จะเป็น signature ที่ขายดีที่สุดแล้วค่ะตัวนี้รองลงมาก็จะเป็นเมนูชาไทยนะคะ อันนี้จะรสชาติเข้มข้นนะคะของชาไทยนะคะ ต่อไปเมนูนี้จะเป็นชามะนาวนะคะ จะมีความเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึง แล้วก็บวกกับชาไทยก็จะพอดีค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็ ของที่ร้านก็จะมีพวกเบเกอรี่ให้ดูหลากหลายนะคะ ในการเลือกทาน ก็จะเป็นตัวแรกจะเป็น Red Velvet นะคะ จะมีหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ทานหวานมากอะค่ะ Dark Beer Cake ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะสโคน ก็จะทานควบกับน้ำชาตอนเช้าค่ะ แล้วก็จะเป็นขนม อันนี้จะเป็นของวิสาหกิจชุมชนที่เรารับมานะคะ จะเป็นมันม่วงแต่มีหลากหลายแต่ตอนนี้เหลือแค่มันม่วงแล้ว ขนมผิงทองแท่งอันนี้ก็คือวิสาหกิจชุมชนเรารับของชาวบ้านมาขายให้ค่ะ
ครับผม
ที่ร้านจะเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงถึงสามทุ่มนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้าด้วยนะคะ ให้ลูกค้ามาเลือกทานนะคะ ใช่ค่ะ อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหาร เย็นค่ะ เป็นฟิวชั่นมีหลากหลายค่ะ
เช้าเที่ยงเย็น
ค่ะหลังจากที่เราไปที่โฮมสุขคาเฟ่กันแล้วนะคะ เราก็ขยับขับรถมาวนมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสวนอาหารบ้านโฮมแอนด์รีสอร์ทนะคะ ซึ่งสวนอาหารของเราก็มีทั้งห้องพักรีสอร์ทมีเอ่อห้องประชุม มีห้องสัมมนา แล้วก็มีห้องคาราโอเกะด้วย อาหารก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารถิ่นค่ะ เป็นอาหารอีสานนะคะ แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักออร์แกนิกนะคะ คือสำหรับแขกที่มาพักหรือมาชิมอาหารก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วย
ครับ
ใครที่มีเด็กๆมาด้วยเนาะก็มีเอ่อโซนให้น้องๆเล่นสนามเด็กเล่นค่ะ
สนามเด็กเล่น อืม
เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนนะคะ คือของเราก็จะมีโซนที่นั่งหลายหลายที่ค่ะ มีทั้งลานกว้างนะคะ แล้วก็มีโซนข้างบน หรือใครที่อยากนั่งในห้องแอร์เย็นๆเราก็มีโซนห้องแอร์ด้วย
คือบรรยากาศตรงนี้นั่งฟังดนตรีกลางแจ้ง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดฟ้าฝนตก
ก็
ก็เข้า
มีร่มด้วยค่ะ
มีหลังคา
ใช่
ขุมทรัพย์เภสัชนี่คือห้องประชุมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสัมมนา
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะวันเอ่อสัมมนาประชุมหรือใครอยากจัดเลี้ยงในห้องแอร์ได้
ห้องประชุม
นอกจากห้องใหญ่แบบนี้ค่ะ เรามีห้อง วี ไอ พี เนาะเป็นห้อง วี ไอ พี ประชุมขนาดเล็กประมาณ สิบ คน
อืมครับ
แปดคน สิบ คน ยี่สิบ คนประมาณนี้ มีห้องเล็กอยู่มุมนู้น
ห้องเด็ก
ใช่ค่ะเป็นห้องประชุม
ครับ
วี ไอ พี เล็กๆส่วนตัวค่ะอันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ครับนี่ดูบรรยากาศห้องนะครับ
เป็นห้องประชุมอย่างเดียว
สีสัน
รับประทานอาหารทำเลี้ยงได้ไหม
รับประ ใช่ค่ะรับประทานอาหารงานเลี้ยงได้ด้วยทีนี้หนูประชุมในอาชีพอยู่ใครที่อยากร้องคาราโอเกะหรือประชุมแบบส่วนตัว
โอ้
ก็เชิญที่ห้องประชุม วี ไอพี
นี่ใช่ไหมครับนี่ครับ
ใช่ค่ะมีสอง
ห้องนั้นรับประมาณได้สักกี่คนครับหนึ่ง
มีสองห้อง
อ่าประมาณสิบสองถึงสิบห้าคนค่ะ
เป็นห้องประชุมเล็กแล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีอ่าใครอยากประชุมมีจอมีไมค์ให้
ครับ
เต็มที่ได้เลย
หน่วยงานไหนมาประมาณสักห้าหกเจ็ดคนสิบคนก็
บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมสวยงามมากนี่
เอาห้องเล็กได้นะครับเพราะว่า เป็นส่วนตัวไม่ต้องวุ่นวายกับใคร
ประมาณสิบคน
ให้ดูบรรยากาศนะครับบ้านโฮม
ก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง
อันนี้เป็น
ใคร
เอ่อ
กี่นะ
อยากมา
ทอผ้า
ครับพี่น้อง
นั่งถ่ายรูป
ผ้าผู้ไทย
เป็นเครื่องทอผ้า
สร้างภาพก็
กี่
ครับ
นั่งได้นะครับ
อ่า
อันนี้ทอได้จริงใช่ไหมครับนี่
อ่าทอได้จริงค่ะทอได้จริง
ตัวผ้าไหมได้เลยอันนี้ก็เป็น
เครื่อง
อยู่ภายในร้านนะครับ
ร้านเก็บผ้าในร้านเป็นการ
นะครับ
และมีรถ
สร้าง
บรรยากาศ
อ่า
โอ้มีจักรยานโบราณ
จักรยานด้วยค่ะ
ขายของใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อเป็นตู้ขายของโบราณครับ
ใช่ค่ะขายของ
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ครับ
ค่ะก็ร้านสวนอาหารบ้านโฮมนะคะ ก็จะให้บริการอาหารนะคะอ่าตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ออเดอร์สุดท้ายของเราจะรับที่ สามทุ่มครึ่งนะคะ ก็มีดนตรีสด ค่ะ แล้วก็เอ่อมี อ่าดูบอลดูอะไรแบบนี้ได้เลย หรือใครอยากจัดเลี้ยง
อ๋อจอจอใหญ่
ใช่ค่ะ มีจอใหญ่
อืม
สถานที่นี้ก็จัดเลี้ยง
ชมฟุตบอลโลก
รับจัดเลี้ยง
ใช่
ข้างนอกด้วยนะครับ
สวนอาหารบ้านโฮมนะครับท่านผู้ชมเรามาดูบรรยากาศ ตรงนี้โหสวยงามมาก ขุมทรัพย์ บริการ มี ของใช้โบราณเยอะแยะเลย
อันนี้โชว์ให้เฉย
โอเคค่ะ นอกจากที่เราจะมีอาหารพื้นถิ่นสไตล์อีสานแล้วนะคะ คือที่บ้านโฮมของเรานะคะ ใครที่มาพักก็มีจักรยานให้เช่านะคะ ปั่นออกกำลังกาย ปั่นเอ่อเที่ยวในบริเวณบ้านโฮมของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่เอ่อ มามีรถไฟฟ้าเนาะก็จอดชาร์จไฟฟ้าได้ที่เอ่อ ตู้ อี วี ของเรานะคะ ที ซี ปิโตรเลียมนะคะ ก็ให้บริการชาร์จไว้ไปกินค่ะอ่าน้ำที่คาเฟ่หรือว่าทานอาหารได้ นอกจากอ่ากิจกรรมปั่นจักรยานแล้วเนาะ ฝั่งนี้เราก็มีเป็นโต๊ะสนุกให้บริการด้วย แล้วก็มีพายเรือพายัพค่ะ มีตกปลา ค่ะ ตกปลาก็สระกว้างมากเลย ค่ะ ก็จะมีมีบ่อบ่อตกปลาด้วยเนาะลูกค้าก็สามารถมาแล้วก็ตกปลาแล้วก็ให้พ่อครัวของเราทำอาหารให้ได้เลย
ถ้าใครอยากโชว์
ครับ
ใช่
ฝีมือก็สามารถตกปลามาให้ พ่อครัวทำอาหารได้
นะครับ มาตกปลานะครับ อันนี้บ่อตกปลา มีราคาบริการ ราคาให้บริการนะครับ
แพตกปลา ร้อยห้าสิบ
จุดชมปลาให้อาหารปลา
วันอะไรต่อวัน พายเรือ
ลงแพตกปลา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเหรอครับลงแพ
ใช่
อ๋อต่อวันอันนี้เป็นราคาเนาะ
โอ้ต่อวัน ครับ
เป็นราคา
ราคาถูกนะครับ ทั้งวันในร้อยห้าสิบบาท
พายเรือก็ร้อยบาทต่อชั่วโมง
ถ้าร้อยห้าสิบบาทต่อวันนี่ถูกมากนะครับ
ชมปลามังกร
ครับถูกมาก
อโรวาน่า มีปลามัง
พายเรือผมว่าคนไม่พายถึงชั่วโมงหรอกเพราะมันเหนื่อย
เรามาดูปลา
นี่อาจจะเพลิน อ๋อ
อันนี้คือบรรยากาศแทน
บรรยากาศที่แพโอ้ดูดู
ของเราก็มีปลาหลายชนิดนะคะ
โอ้มีปลาให้โชว์ด้วย
อืม
ก็เป็นบ่อธรรมชาติ
โอ้นี่ อันนี้เป็นกระชังที่ลงในบ่อเลยนะครับนี่
ปลาตัวอย่าง
เดี๋ยวต้องดูขออนุญาตนะคะ
ครับ
มีปลาอนุบาลด้วยเยอะ
โอ้มีปลา
อ๋อมีอนุบาล
มาก
อนุบาล
ให้ดูด้วย ชมปลา
ปลานี่เราทำไว้เลี้ยงไว้ขายเหรอครับ
เลี้ยงไว้ขายด้วยค่ะแล้วก็เลี้ยงให้เอ่อสำหรับเอ่อคนที่นักท่องเที่ยวี่ที่อยากชมใช่ค่ะ
อ๋อ นักท่องเที่ยวท มาเที่ยวตกปลาด้วยอ๋อ
ก็คือมาที่เดียวจบเลยมีทุกอย่างเลย
โอ้ครับผม แล้วที่ว่าลงแพนี่คือลงลงตรงไหนครับ
แพแพก็คือ
ทั้งวันน่ะคือแพนี้เหรอครับ
แพนี้ใช่ค่ะนั่งนั่งแล้วก็ตกปลาได้มีเอามีบริการเบ็ดด้วยเบ็ดตกปลาใช่ค่ะ
โอ้ ครับ
ถ้าใครอยากโชว์ฝีมือ
ถึง
นะครับมี
ตกปลา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็คือมาที่แพนี้แล้วก็คุณก็นั่งตกปลาอยู่ได้ ทั้งวันเลย
ยาวๆเลยใช่
โอ้โห
ร้อยห้าสิบบาท
ครับ ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งวัน
ปลาตัวใหญ่
ถูกมากนะครับ
แล้วปลาที่เราตกได้นี่ก็นำมาชั่งกิโลเหรอครับ
ใช่ค่ะนำมาชั่งกิโลแล้วก็ให้พ่อครัวของเราทำอาหารให้ได้เลยลูกค้าอยากรับประทานเมนูอะไรต้มยำหรือว่าอยากเป็นปิ้งย่างก็คือให้พ่อครัวของเราทำให้รับประทานได้เลยค่ะที่ร้าน
อืม อืม แล้วถ้าเราจะเอากลับบ้านล่ะครับ
อ่าเอากลับบ้านได้ค่ะ
ชั่งกิโลเหมือนกันคิดเป็นกิโลขายเป็นกิโลอ๋อครับ
ชั่งกิโลขาย ใช่
หรือถ้าใครไม่อยากตกปลาก็ สั่งได้ในบ่อเลยนะครับ มีทั้งปลานิลปลาแรด
อ๋อตักไปทำไปเลยทำมาเป็นอาหารเลย
ปลาสลิด ปลาดุกนี่ยอ
อันนี้จะยกยอนะครับยกยอใหญ่ดูใหญ่มากดู เอ่อใช้ลอกนะครับ
นะครับได้ได้ ฝากด้วย
ใช้ลอกนะครับ
โลกหนักมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ
โอ้ย
อันนี้คือคนยก <laughs> คนยกยอครับยอใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฝีมือดูในปลาไหมได้ปลาไหม
ดูฝีมือ เราจะได้ไหมครับ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ดูนะครับดู มันจะขึ้นไหมครับ
มันหนักเกิน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไหวไหมครับไหวไหม ไม่ไหวเหรอ อ๋อไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
สงสัยติดปลาใหญ่นะครับ
เออ
สงสัยปลาตัวใหญ่มาก
จระเข้ครับติดจระเข้
สงสัยปลาตัวใหญ่มาก ไม่ไหว หากินทางนี้ไม่รุ่ง หากินทางนี้ไม่รุ่งครับ ใช่ไม่บอก
หลังจากที่เราดูปลาแล้วนะครับเราจะไปดูห้องพักครับ
เบอร์เบอร์ จะกระจายไปให้หน่วยงานต่างๆค่ะสามารถ
ที่นี่ก็จะมีห้องพัก
สามารถติดต่อได้เบอร์เดียว
ใช่ใช่ค่ะ
รายวันรายเดือนด้วยใช่ไหมครับเนี่ยมีรายเดือนไหมมีแต่รายวัน
อ่า เราเรามีรายรายวันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากอยากพักเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยอาจจะต้องขอมีราคาแตกต่างกันไปเนาะตามโซนแต่ละโซน
อ๋อ ครับ ครับนี่นะครับ
เดี๋ยวก็พาดูห้องพัก
โรงแรมบ้านโฮมครับ ราคาห้อง ครับ นี่ครับ มีครบวงจรเลยท่านผู้ชม มีบรรยากาศ
มีที่จอดรถในตัวเลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะขี่รถเข้ามาจอดข้างห้องได้เลย
นี่ครับ
โซนห้องพักนี่ ติดต่อเบอร์ไหนได้ครับ ถ้าจะมาพักอย่างเดียว พอจะ เบอร์ที่ติดต่อโซนห้องพัก
เอ่อ
หรือติดต่อที่ เบอร์กลาง
เบอร์เดียวเลย
เอ่อติดติดต่อที่เพจได้เลยค่ะ เพจบ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทค่ะ
อ๋อ ครับ
ได้เลย
เรามาดูด้านในนะครับ ห้องพักบรรยากาศภายในห้องพัก
เราก็ไปดูด้านในนะครับ
เนี่ย
นี่คือที่พักบ้านโฮม
นี่ครับ โอ้ ห้องสะอาดมากครับ สวยงาม
โอ้โห
ครับ บรรยากาศภายในห้องพักครับผม
ห้องนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ต่อคืน
ครับ
กว้างมากนะครับ
จริงๆเรามีหลายหลายโซนมากฝั่งฝั่งนู้นก็มีค่ะ
กว้างขวางน่าพัก อ๋อ มีห้องเตียงเดี่ยวเตียง
ห้าร้อยเก้าสิบ
เตียงใช่ค่ะ
คู่ไหม
มีเตียงเดี่ยวเตียงคู่มี
มีเตียงเดี่ยวเตียงคู่นะครับ
ค่ะ
มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสวยมาก สะอาด ห้องพักราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ บ้านโฮม
ได้ทุกสถานที่
ทั้งสวนอาหารและก็ ที่พักครับ แล้วก็จอง
คาเฟ่ก็ได้ครับ สถานที่คาเฟ่
ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทางเข้านะคะ บ้านโฮมพูลวิลล่านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีปาร์ตี้กันที่บ้านโฮมพูลวิลล่านะคะ ซึ่งบ้านโฮมพูลวิลล่าของเราเนี่ยก็จะมีห้องอบสมุนไพรสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ที่มีอาการปวดเมื่อย หรือว่าอยากผ่อนคลายก็มีห้องอบสมุนไพรให้ด้วย มีวนเกษตรบ้านโฮมค่ะ ซึ่งจะเป็น คุณเสียน้อยแกก็สนับสนุนนะคะในการทำการเกษตรนะคะ ก็จะมีแปลงผัก ที่เราผ่านผ่านมานะคะ รวมถึงบ้านโฮมรัก ซึ่งในอนาคตเนาะเราก็จะ จัดสรรพื้นพื้นที่ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณเจ็ดสิบไร่
โอ้ประมาณเจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่นะครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างที่เราชมมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือปักหมุดที่เพจเพจเดียวเลยบ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทก็คือก็จะมี เข้ามาปุ๊บก็มีคาเฟ่แล้วก็เร็วๆนี้คือพูลวิลล่าก็คือที่เดียวครบจบหมดเลยพายเรือพายับหรือว่าจะให้อาหารปลาหรือว่าปั่นรถจักรยานออกกำลังกายมีที่ชาร์จแบตรถ อี วี ด้วยค่ะครบจบที่เดียวเลย
เดี๋ยวเราจะไป
ดูธรรมชาติไป
ชมพูลวิลล่าด้านในนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมพูลวิลล่าด้านในกันว่าจะ ดูสนุกอบอุ่นแค่ไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านโฮมพูลวิลล่าเรียบร้อยแล้ว
พูลวิลล่าแล้วค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะพาไปดูนะคะว่ามีห้องแบบไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนา
คือ บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศกลางทุ่งนาแล้วฝนก็กำลังจะตก
วิลล่านะครับที่อยู่อำเภอยางตลาด
แต่ตอนนี้
โอ้
วันนี้เปิดตัวใหม่นะครับ
คือ นอกจากบรรยากาศพูลวิลล่าจะสวยงามแล้ว ตอนนี้บรรยากาศ
นี่ นก
ที่ริมสระก็สวยงามมากนะครับ
โห สวยงามมาก
ครับที่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อาจารย์ทางนี้ก็ได้ค่ะ
อย่าเพิ่งลุกจากสระนะครับ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
ขอแนะนำไปก่อนเนาะ
อ่ะครับ
โอเคค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเรียกว่าเฮือนกลางนาค่ะสองหลังติดกัน
เนี่ย โอ้งานกลางนา
ด้านบนจะเป็น ห้องน้ำแยกนะคะ แต่ส่วนด้านล่างจะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ
เงินกลางนา
งานกลางนานะครับ
กลางนาก็คือด้านหลังเป็นนา
ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็น ห้องพักอิงน้ำค่ะเฮือนอิงน้ำ
อิงน้ำนะครับ
ใช่ค่ะห้องน้ำในตัว
งานอิงน้ำครับ
เดี๋ยวหนูพาไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ
มาดูห้องพักนะครับ
ไปดูด้านใน
สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็จะมีทีวีกาน้ำร้อน กาแฟ ตู้เย็นเล็กนะคะ แล้วก็สบู่ทิชชู่แก้วให้กับแขกทุกท่านที่มาพักนะคะ แล้วก็เตียงก็ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำ
นี่คือห้องนะครับ
ด้านหลังก็จะเป็นวิวสวนไผ่ด้วย ด้านหน้าก็เป็นวิวติดกั่บสระน้ำเลยค่ะ
นี ห้องน้ำครับ
นี่เขาเรียกว่าเตียงเดี่ยวใช่ไหมครับ เตียงเดี่ยวครับ
อันนี้ก็เป็นวิวสวนไผ่เห็นไหมครับสวนไผ่
ว่านอนได้หลายคนอยู่นะครับพี่น้อง
นะครับ
ครับ
บรรยากาศ
ห้องน้ำ
เตียง
การเปิดตัว
ใช่วันนี้มี
เตียงใหม่นะครับ เนี่ย เตียงใหม่
เตียงใหม่ๆ
เชียงใหม่
ใครมานอนวันนี้เปิดซิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะเปิดซีนซีนรีโมทเลย
เปิดซิงเลยวันนี้ นะครับ มาดู
นี่เราก็
ที่สระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ จะมีสระว่ายน้ำ
ครับ
ไม่สนใจ
สระว่ายน้ำกลาง
แต่เราสนใจสระว่ายน้ำแล้ว
สระว่ายน้ำนี่คือต้องเสียค่าบริการเพิ่มไหมครับ
สนใจ โอเคค่ะ ในกรณีการใช้สระว่ายน้ำใช่ไหมคะลูกค้าต้องเหมาทุกห้องนะคะถึงจะใช้สระว่ายน้ำได้ค่ะ
ครับ อืม
อย่างที่เราอ่าต่อหนูจะขอเกริ่นก่อนว่าที่นี่เป็นบ้านพักพูลวิลล่าสไตล์รีสอร์ทค่ะ ก็จะมีการขายห้องพักแบบรายวันด้วยค่ะ ไม่ได้มีเป็นเป็นเหมาตลอดนะคะ ก็จะมีลูกค้าบางท่านมาพักบ้างก็เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะใช้สระน้ำนะคะ ก็ต้องเหมาทุกห้องค่ะ ซึ่ง
อ๋อได้ใช้เลย
ซึ่งถ้าสนใจก็คือ inbox มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากสนใจที่จะมาจัดงานเลี้ยงนะคะ ที่บ้านโฮมพูลวิลล่านะคะ สามารถติดต่อเรามาได้มาได้ขอไปค่ะมาได้เลยค่ะ เราจะมีบริการอาหารไม่ว่าจะเป็นของโฮมศูนย์แล้วก็บ้านโฮมมาคอยบริการแขกทุกท่านให้เลยค่ะ
ค่ะ
ฝากเพจกับเบอร์โทรหน่อยครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามห้องพักหรืออาหาร หรือติดต่ออ่าเกี่ยวกับการจัดงานต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจบ้านโฮมสวนอาหารแอนด์รีสอร์ทได้เลยค่ะ ก็จะมีน้องๆคอยตอบแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
บ้านโฮมพูลวิลล่าครับ อยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านผู้ชม บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับ บ้านพัก วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ห้องพัก ที่เราจะได้นอนเป็นคนแรกนะครับ ของที่พักที่เปิดใหม่ในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับท่านผู้ชมจะมีสระน้ำอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ส่วนห้องที่ผมพักอยู่นู้นนะครับ หลังที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในห้องนะครับ เราไปดูห้องพักกันนะครับ ผมพักอยู่ห้องนี้ ห้องใหม่เลยนะครับ วันนี้เปิดซิงห้องพักใหม่ดู สะอาดมากท่านผู้ชมสวยมากครับ เปิดตัวบ้านโฮมพูลวิลล่าครับ นี่นะท่านผู้ชม ดูอันนี้คือโคมไฟ ไม้ไผ่นะครับ ที่มีชื่อเสียงของ บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ประดับอยู่ที่ห้องด้วยท่านผู้ชม นี่ครับ ห้องพัก ใหม่เลยนะครับ ยังไม่มีใครนอนนะครับนี่ วันนี้ผมก็จะได้มานอน เป็นคนแรกครับ บ้านโฮมพูลวิลล่าอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม ในพื้นที่แห่งนี้นี่มีพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่นะท่านผู้ชมมีทุกอย่างเลยนะครับ มีสวนอาหารมีร้านกาแฟ นะครับ ครบวงจร วันนี้ก็จะมีงานเปิดตัว นี่ดูนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากครับ ด้านนอก นี่ ห้องนอนตรงนี้เรามองไปด้านนอกก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ วันนี้มีงานเปิดตัว ที่พักแห่งใหม่ บ้านโฮมพูลวิลล่า อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่บรรยากาศ นะครับกำลังเตรียมงานกันนะครับ